วันนี้พามาเที่ยววัดน้ำฮู
Is it on video now?
ก็ มานี่ มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้
Does that drain the batteries quickly?
วันนี้แดดแรงมากฝนไม่ตก
No.
No, not quickly.
ก็วัดน้ำฮูจะมีของพิเศษอยู่สองอย่างนะคะ มีพระประธานข้างในโบสถ์เอ๊ะ วิหาร ที่บนพระเศียรอ่ะ จะมีน้ำออกมา พอดีไม่ได้ถ่ายดู นี่พามาดูพระเจดีย์ข้างหลังวิหารก็จะเป็น เขาบอกว่าเป็นเจดีย์ที่เอาไว้ประดิษฐานอัฐิของพระนางบรรจุ
บรรจุ พระอาทิตย์
อัฐิของพระนางสุพรรณกัลยาพี่ของพระนเรศวรใครเรียนประวัติศาสตร์อยุธยาอาจจะเห็นกันที่อาจารย์นุชพูดถึงว่าพระนเรศวรเดินทัพมาปราบพระนางผ่านทางนี้นะคะนี่แหละ เดี๋ยวไปเล่นน้ำตกแล้วนี่มากับโจด้วยวันนี้โจมาด้วย
ฮะ
เหลืองเหมือนเจดีไหม
Are you talking about me?
Yeah.
<laughs> You say hi with camera.
Hi. Hello.
<laughs> ไปเล่นน้ำกัน ตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านจีนยูนนานนะจ๊ะ เพิ่งเล่นน้ำตกเสร็จ มีชากับอาหารจีนอร่อย แต่ยังไม่เคยกิน ไป
So you must have a huge collection.
แบบ
ก็ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงหน้าชิงช้า ยูนนานนะคะ ก็คือน่ากลัวมาก ใครมาก็ชอบมาเล่นกันแต่ไม่กล้าเล่นกลัวตก ก็เขาจะนั่งกันสี่คนแล้วเขาก็จะหมุนไปหมุนมามันคงเสียวๆนะมันแกว่งไปแกว่งมาแล้วมันก็จะเหมือนมันจะพลุบตลอดเวลา ใครมาถึงก็อย่าลืมมาเล่นกัน แต่พอไม่เล่นคนหนึ่งกลัว แล้วก็มีนี่มีขี่ม้าชมวิวอะไรนี้ ตอนนั้นมากินนี่กาแฟร้านนี้ หอมอร่อยมาก นี่ร้านนี้ คราวที่แล้วที่มา ดูโจเล่น พี่มีไปเล่นกับโจ <laughs>
เดิน
อ่ะพูดหน่อย
เธอบอก
สวัสดี ตอนนี้อยู่ที่เทศกาลอาหารเมืองปาย อยู่ตรงข้ามกับ
เปลี่ยนแปลไป
อะไรนะโรงพยาบาลปาย
หากใจเรายังมั่นคง
มาชิมนี่ ข้าวซอย
สบตาอีกครั้ง
แล้วก็โจ๊กข้าวซอยอร่อยดี
ฝากรักแทนความห่วงใย
แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากเทศกาลมากินข้าวที่นี่แล้วเนี่ย
สิ้นเสียงลมใจ
เดี๋ยวจะ
ฝากไว้เพียงคำสัญญา
ไปขายของต่อที่ตลาด เมื่อวานขายไปได้ข้าวโพดหนึ่งฝักกับมันอีกสี่หัวเดี๋ยววันนี้ไปดูดิว่าจะขายได้หมดหรือเปล่า
สิ้นเสียงลมใจ ฝากไว้เพียงรอยน้ำตา สิ้นเสียงรบใจ วันใจรักไม่กลับมา
ตอนนี้กำลังจะขายข้าวโพดฝักแรกของวันนี้นะคะ คนที่ซื้อไม่ใช่ใครนอกจากโจ ซื้อข้าวโพดฝักแรกของเรานะ เดี๋ยวกระดาษสีขาวอยู่ไหนพี่มิ เดี๋ยวกัน
Don't put it, I'm going to eat it now. Don't put it in plastic. Oh, okay, that's good.
นี่ส่งมอบเย้
Good.
Thank you. ตอนนี้นะคะกำลัง นั่งขายข้าวโพดอยู่ เหมือนเดิมที่ถนนคนเดิน แต่ว่าพิเศษกว่านั้นคือมีดนตรีเพราะๆให้ฟังด้วย นี่ดูแล้วมี ดนตรีเจ๋งๆเพราะๆเลิศให้ฟัง ชิลกันไป มา แล้วเมื่อกี้ ได้เห็นบรรยากาศน่ารักน่ารักของเมืองปายด้วย คือว่า มีฝรั่งเดินมาเต็มเลย แล้วพอเจอใครไม่รู้ ที่แบบตัวเองไม่รู้จักอ่ะก็จะแจกใบปลิวแผ่นเล็กๆประมาณนี้ฮะ บอกว่าให้ชวนไปปาร์ตี้ด้วยกัน ก็คือตอนเนี้ยที่ปายมีปาร์ตี้2ที่ ก็จะมี ปาร์ตี้ที่ร้านลาสต้านะคะ คืนนี้เป็น ลาสต้า Love Party เลยเนี่ยแหละสักอย่างที่ร้านลาสต้า กับวันที่26 ก็จะอยู่ที่ Jungle
จังเกิลฟาร์ม
Farm เป็นปาร์ตี้แบบเหมือนเปิดที่พักใหม่เลยสักอย่างก็ไม่แน่ใจ เสียค่าเข้าคนละ100แต่พี่เขาบอกว่าคุ้มมาก ก็ กะว่าจะไป Jungle Farm Party นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวยังไงจะเก็บบรรยากาศวันที่26มาให้ดูนะคะ
เขาบอกว่าเป็นดนตรีแบบแจมกันด้วย
ใช่บอกมีการ featuring กันงดงาม
เออ ให้ฝรั่งขึ้นไปแจมดนตรีเขาด้วย
อาจจะได้เห็นเพลงเลิศๆเก๋ๆอย่างนี้อีกนะคะ
นะ
ลองดูกัน บ๊ายบาย